สวัสดีครับกินมาม่าครับ วันนี้ขี้เกียจหุงข้าว ร้านกับข้าวก็ไม่มีด้วย มาม่าอย่างเดียวใส่ไข่ครับ ไข่สองฟองมาม่าห่อหนึ่งเต็มถ้วยเลย ทำไงได้นะคนมันจนจนจนอยากจะรวยมั่งเลย ว่ารสชาติคนรวยมันเป็นยังไง มาม่าครับ อยากจะเป็นคนรวยมั่งนะ ใครที่ได้ดูคลิปนี้ ใครที่รวยแล้ว ให้ผมรวยบ้างเถอะ อยากเป็นคนรวยมัน คนรวยมันจะมีชีวิตยังไงอะ มันเหมือนคนจนไหม อดมื้อกินมื้อ นะ ฝากไว้ด้วยนะฝากไว้คนรวยอะ ไม่รู้มันเป็นไง อยากเป็นคนรวยจริงๆอะ พูดจากใจเลยอะ อยากเป็นคนรวย ไม่รู้คนรวยเขาทำตัวแบบไหน ไม่รู้จริงๆนะ ผมก็ไม่ได้รวยอะไรมากมายหรอกผมคนบ้านนอก เป็นคนศรีสะเกษ แต่ที่นาปู่ย่าตายายผมเยอะ ผมไม่ได้รวยหรอก <laughs> อร่อยครับ อร่อยมาก <coughs> กินมาม่า ช่วงนี้เงินมันช็อต ไม่ค่อยมีตังค์ กินมาม่าไปก่อน เพราะติดหอยเยอะ ถ้ามีน้ำใจอ่ะ ฝากติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะ โจ๊กเกอร์บ้านสวน แฟนเพจ โจ๊กเกอร์บ้านสวนเหมือนกัน แล้วก็ลง TikTok ก็ TikTok อะไรจำไม่ได้แล้ว จำชื่อไม่ได้ อยู่ด้วยกันนะฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะจ๊ะ อยากเป็นคนรวยมั่ง คนรวยจะกินมาม่าไหม ใช่เปล่า คนรวยกินมาม่าไหม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะผมไม่เคยเป็นคนรวย ผมอยากรู้ว่าคนรวยมีตังค์มีรถขับ เขาจะกินมาม่าเหมือนผมไหม กินไข่ต้มอย่างเงี้ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมไม่เคยเป็นคนรวย ผมแค่เด็กบ้านนอก ลูกชาวนา แต่ใจก็อยากเป็นนะคนรวยนะ ไม่รู้ ว่าจะเป็นคนรวย ทำตัวยังไงอะ ต้องขับรถหรู Lamborghini Benz BM Porsche Lotus อย่างเงี้ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมก็อยากจะเป็นคนรวยนะ ใครให้โอกาสผมมั่งเนี่ย อยากเป็นคนรวยสักวันหนึ่งอะ วันเดียว คนรวยชีวิตคนรวยเขาเป็นยังไง อยากรู้เหมือนกัน <laughs> อุ้ย มาม่าไข่ต้ม จริงนะ ใครให้โอกาสผมอะ ผมอยากเป็นคนรวยสักวันหนึ่ง เวลาเป็นคนรวยมันเป็นยังไงอะ อยากรู้จริง จริงนะ ผมพูดจริง ผม เป็นแค่พนักงานรปภ.นี่แหละครับ ไม่มีอะไรมากมาย กินแค่นี้ก็อร่อยแล้ว แต่ถ้าพูดความจริงไปอ่ะ คนมีรถมีเรือขับอ่ะ เขาติดหนี้